สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะฝ้ายพามาบอกวิธีการขยายพันธุ์บอนสีโดยการผ่าหัวนะคะ หัวที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะเขาคือหัวนางไหมนะคะ แต่ว่าต้นที่ผ่าไปแล้วเนี่ยมีทั้ง พวก เรือนหลวง มีทั้งไก่ราชาวดี แล้วก็มีสอพิญญาด้วยนะคะ มีหลายพันธุ์นะ เดี๋ยวทีนี้ฝ้ายจะมาบอกนะคะว่า มันจะผ่ายังไง จะขยายพันธุ์ยังไง และทำยังไงคือหัวมันถึงจะใหญ่เร็วนะคะ โอ้เจ้าเหมียวอย่าแกล้งพี่ค่ะ ก็คือว่าวิธีการนะคะ อย่างที่หลาย ๆ ท่านอาจจะทราบอยู่แล้วเนาะว่านางไหมเขาหัวจะใหญ่นะคะ โอ้โอ้โอ้ นางไหมเนี่ยหัวเขาจะใหญ่นะคะ แต่ทีนี้วิธีการที่ทำให้เขาใหญ่เร็วคือฝ้ายเอาลงดินนะคะ ก็คือฝังลงไปในดินอย่างในคลิปต่างๆ ที่ฝ้าย เอาบอนสีลงดินนะคะ ก็คืออย่างต้นนี้คือต้นนางไหมเห็นไหมคะว่าเขี้ยวเขาจะเยอะมากๆนะคะ แล้วหัวก็จะใหญ่มากๆค่ะ เมื่อทุกคนนะ เดี๋ยวฝ้ายจะบอกวิธีนะคะ ต่อไปเมื่อทุกคนนะคะได้หัวแบบนี้แล้วนะ ให้ ที่ฝ้ายได้มาคือมันยุบนะคะ ก็คือต้นมันยุบแล้วแหละก็สังเกตว่าหัวน่าจะผ่าได้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็เอาหัวที่ได้นะคะ มาใช้ทิชชู่ชุบน้ำนะคะ มาใช้ทิชชู่อะค่ะ ชุบน้ำแบบนี้นะคะ ให้เปียกนะ แล้วก็ โอ้ <laughs> เจ้าเหมียวบีบให้หมาดนะคะ ขออภัยนะคะ แล้วก็ห่อน้องเขาไว้นะคะ ทิ้งไว้1คืน เพื่อเป็นการเปิดตานะคะ เปิดตาเราก็จะได้เห็นเขี้ยวชัดๆนะคะ เนี่ยค่ะ หุ้มไว้นะ อันนี้คือทิชชู่เปียกหมาดแล้วนะคะ หุ้มไว้ผ่านไป1คืนนะคะทำยังไงต่อ ผ่านไป1คืนนะคะ ก็ผ่านะคะ แคะเขี้ยวนะคะ พยายามแคะที่มันเป็นเหมือนหน่อไม้อะค่ะ แม่ค่ะเก็บแมวให้หน่อยค่ะ
ก็มัน
อย่างนี้นะคะก็คือ
ขอทุกรายการ
แคะเขี้ยวนะคะ แคะเขี้ยวที่มันเป็นเหมือนหน่อไม้ขึ้นมานะคะ ออกมาให้หมดทุกเขี้ยวก่อนนะคะ แม่น้องจะมาอีกแล้ว แคะเขี้ยวออกให้หมดนะคะ ทุกเขี้ยวเลยนะคะ นี่ พอแคะออกหมดแล้วมันจะเหลือแต่เปลือกที่เป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ เราก็ทำการผ่าชิ้นออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ ผ่าชิ้นออกมาเดี๋ยวฝ้ายให้ดูนะ ชิ้นที่แคะเขี้ยวออกมาก็ คือชิ้นนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าแคะเขี้ยวออกมาแล้ว เนี่ยนะคะ เนี่ยเขี้ยวนะคะ เห็นไหมคะ พอแคะเขี้ยวเสร็จแล้วชิ้นที่เหลือตัดให้มันติดสีน้ำตาลค่ะ ตัดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมค่ะ แบบให้มันเป็นแนวแบบนี้ค่ะ ให้มันติดสีน้ำตาลทุกชิ้นนะคะ หลังจากนั้นให้ท่านผู้ชมนะคะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขั้นตอนการผ่าแล้วก็ล้างเนี่ย บอนสีบางตัวคือเขาจะคันนะคะ ให้ใส่ถุงมือด้วยนะคะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดเสร็จแล้ว เอามาผึ่งนะคะ ผึ่งพัดลมให้แห้งค่ะ ผึ่งพัดลมให้แห้งเสร็จแล้วปุ๊บ ให้บอนมันแห้งนะคะ สัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เตรียมหลายๆ บางคนอาจจะใช้ทรายนะคะ ทรายล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ก็จะดีกว่าเนาะ หรือจะใช้ขุยมะพร้าวก็ได้ค่ะ แช่น้ำไว้1คืน แล้วก็ บีบให้หมาดแล้วเอามาวางใส่ตะกร้าแบบนี้นะคะ บางท่านนะคะใช้ทรายนะ ทรายล้างน้ำ ฝ้ายก็มีนะคะ ที่ล้างใช้ทรายก็มีค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ เอามาวางนะคะ วิธีการวางนะของฝ้ายนะ หลายๆท่านอาจจะมีหลายๆวิธีนะคะ อย่างวิธีของฝ้ายนะก็ ใช้หงายทางด้านเหลืองขึ้นนะคะ เดี๋ยวฝ้ายวางสอพิญญาให้ดูนะคะ เจ้าเหมียวทำไมเจ้าดื้อขนาดนี้ เนี่ยค่ะ พอได้ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้1คืนแล้วบีบหมาดนะคะ ฝ้ายก็เอาฝั่งลงค่ะ เอาสีน้ำตาลลงค่ะ แล้วก็เอาสีเหลืองหงายค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าอยากให้มันงอกเร็วนะ แนะนำให้ใช้ ให้อบไว้นะคะ ถ้ายังไงก็คือใช้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ใช้ถุงแกงหรือถุงพลาสติกใหญ่ๆนะคะ หุ้มเลยค่ะ หุ้มแล้วมัดจุกลงไปเลยค่ะ เขาก็จะเหมือนเป็นการอบนะ แล้วก็ลมไม่เข้าด้วยนะคะ ก็จะ งอกเร็วนะ เนี่ยค่ะ อยู่ที่บอนสีนะคะ ว่าเขาจะงอกเร็วงอกช้านะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดว่าเขาจะ หัวหนักหัวเบานะคะ ถ้าเป็นเพชรพันล้านฮกหลงหัวเบานะคะ ก็คืองอกเร็ว ถ้าเป็นพวก หนุมานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะหัวหนักงอกช้านิดนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เอาถุงแบบ ถุงพลาสติกอะค่ะ หุ้มลงไปอย่างเงี้ยนะคะ มัด แล้วก็ใช้มัดแบบปิดไม่ให้อากาศเข้าเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ แล้วเขาก็จะค่อยๆแตกขึ้นมานะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ที่ ทำให้หัวบอนใหญ่นะคะ วิธีที่1 วิธีที่2 ก็คือวิธีการขยายพันธุ์บอนสีค่ะ เมื่อทุกคนนะคะได้แล้วนะคะ เราก็จะ เอาไปแยกเนาะ ปลูกได้ตามปกติเลยค่ะ นี่นะคะ หัวใหญ่จริงๆค่ะวิธีนี้ แล้วเดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวฝ้ายพาไปดูต้นที่เขา ทิ้งไว้แล้วนะคะ อันนี้คือฝ้าย อาจจะมีอันนี้ด้วยค่ะ ที่ใช้ทรายค่ะ ถ้าใช้ทรายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ อย่างอันนี้เป็นเกาะเกร็ดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด6ชิ้นนะ แล้วก็อย่างเช่นถ้าอันที่เรา ผ่าไว้แล้วนะคะ เขาก็จะค่อยๆแตกออกนะคะ ก็ระยะเวลาแต่ละบอนแต่ละชนิดก็ไม่เท่ากันนะ นี่ทีนี้เดี๋ยวฝ้ายพามาดูเบบี ว้าว เบบีบอนสีค่ะ มีอะไรกันบ้างนะ มีเยอะเลยนะอันนี้คือที่ฝ้ายเตรียมขายนะคะ ผ่านหน้าเพจลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะท่านผู้ชม ก็มีตั้งแต่ ชายชลลุ้นป้ายหมดแล้วนะคะ มีชายชล มีมัคควานรังสรรค์ มีนางวารีนะคะ มีบ่อเงินนะคะ แล้วก็เพชรพันล้าน กุมภกันหนุมานอมพพา มีหลายไซส์เลยนะคะ แล้วก็ มีหงสุวรรณ มีพระยาพันวังนางไหมสุรเสนนะคะ นี่เดี๋ยวไฟซูมให้ดูไกลๆนะคะ นี่นะคะ ราคาตั้งแต่หลักร้อยจนไปถึงหลักพันนะคะ อย่างเช่น ถ้าชายชนต้นนี้นะ ก็อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ป้ายน้อยนะ มัคควานรังสรรค์ก็ประมาณ 500 นะคะ 500 ประมาณนั้นนะคะ ก็ราคา ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะท่านผู้ชมมันก็ขึ้นอยู่กับนะ อันนี้ค่ะ1,500ค่ะชายชน ต่อไปจอมทัพต้นนี้คือไซส์ใหญ่แล้วนะคะ อยู่ที่ 550 นะคะ ถ้านางวารีก็อยู่ที่ประมาณ 250 ค่ะ กัดสีใหญ่ ๆ แบบนั้นแล้ว กวนอูก็ 199 ค่ะ ถ้ากุมภกันก็มี 350 400 ขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็นหนุมานอมพภาก็มีหลายหลายหลายราคานะคะ ตั้งแต่ 350 450 นะคะเนาะ ใครสนใจก็เดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์เพจ Facebook ลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อไว้ให้นะคะ ใต้วิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ